อ่า บีบส่งเดี๋ยวป้าก็ให้แจกกลวยเราเกเถอะ มึงยังไม่รู้จักแล้ว
ป้าบีบแต่ให้กลวยมันเลย
ฮะพอเรามาถึงแล้วก็ มีของมาแลกเปลี่ยนครับผม ตัวอะไรอ่ะ หอย ว้าว
ตรงเดียวตรงเดียว
ป้า อ่ะ
เท่าไหร่
ไม่เอาครับ
แล้วเอามาให้ทำไมแล้วมันไม่เอาขาย
ไม่ขายครับผมพอใจผมจะให้อะป้าทำไมอะ
เออเออวันนี้พอใจ
เออ ผมพอใจจะให้อะ
เบื่อหน่อไม้อย่างไม่เบื่อเราไปต้ม อุตส่าห์อุตส่าห์ตั้งใจมาเนี่ยปกติมาเช้าเนี่ยตั้งใจเอาหอยมาให้ป้าอยู่มา
เป็นไงเป็นไง
ขอบคุณมาก
ง่วงง่วงหรือเงียน เออ ต่อครับโอ้โห ปลาปลา อ๋อ มาแล้ว เดินลากไปดิเดินลากไปดิเดินรถเดินลากไป แอกอะ โปโปมาแล้วครับโปโป มา โปกิ๊กโปกิ๊ก
ปลาตัวเดียวขึ้นทั้งคุ้มเลย
เฮีย ลื่นยิบหาย ลื่นหมดแล้วแล้วอ๋อ
ลื่นยิบหายหมดตา
อ่าแอกไหมแอกไหม
อุ้ยมันปลาอะไรเนี่ยปลาทูหรือเปล่าวะ
ต้มผมปะปลาทูต้องมีสองตัวนะ
ไม่ใช่นะ
มันวิ่งตามคันมาเลยอะ
เฮ้ยป๋า โอ้ยโอ้ย
โปกิ๊กโปกิ๊ก โปกิ๊กโปกิ๊ก
แต่เดี๋ยวจะได้เข้าต่อย
กดลงเลยครับพี่
โอ้โปกิ๊กโปกิ๊กอ่ะ เฮ้ยปลายางสีชมพูอ่ะ โอ้ย ดูดิ สีชมพู ธรรมะธรรมโมตะเพียนห่างแดงก็สมควรปล่อยอยู่แล้ว
นี่ตัวตัวเล็กไงมันเล็กเกินถึงให้มันโตไง นี่ตัวไหนกูเนี่ย
นั่นแหละเอาไปเถอะเอาไปทำทอดมัน
ทอดมันที่บ้านผมเยอะแยะผมแล่ไปแล้ว นี่ตัวนี้ตัวนี้
ถามจริงเหม็นขาวไหม
เห็นขาวไหมเนี่ยไง
ดูตะเพียนห่างแดงโอ้โหก็ตกกระสูบแล้วตะเพียนห่างแดง ไป
ไป จุ่มจุ่มน้ำได้ไหมกล้อง
จุ่มได้จุ่มได้ จุ่มได้ เอาไป
มาแล้วครับกองน้องรัก นี่โดดโดดโดดอุ้ย โดดนะน้องโดดนะน้องโดด โดดนะน้อง อุ้ย โดดนะน้องโดดอะ โดดนะน้องดูดิน้อง โดดอะครับปลากุเลาอะครับ <laughs> มาอีกตัวแล้วครับ ไซส์เกือบ เจ็ดแปดขีดได้ ตัวนี้ ไม่รู้กัดตุกตุกเลยเฮีย ฝนตกพอดีเลยหื เกี่ยวข้างมาเลยครับ มาดิพ่อฝนก็ตก โอ้โหดูดิ <laughs> ขี้โกงตายที่ฝ่าย ดูดิ เฮ้ย
ตีมาสามชั่วโมงยังไม่โดนปลาตัว
เฮ้ยมีไซส์อยู่นะก้อง โหดูดิ นี่
ว้าว
มีไซส์อยู่นะครับ ตัวที่สามแล้ว วันนี้มากับน้องชายนะวัยรุ่นชายฝั่ง <laughs> วัยรุ่นชายฝั่ง โห เกี่ยวหัวดูดิ อะไรวะเนี่ยปลากระบอกเหรอ
ว้าว
เกาะหัวมาเลยเกาะหัวมาเลย เกาะหัวมาเลยครับเกาะหัวมาเลย ตัวที่สี่ฮะ นี่ เกาะหัวมาเลยลูก ป่าเช้าครับโอ้โหกูเรา เอาครับโอ้โหกูเรา โห ลูด เฮีย
หน่อย หาตกไอ้เต่าขึ้นมาเลยอะ ตกปลายมันลากอย่างเดียวเฮียไม่วัดซ้ำเลยอะ สุดสองตัวสามตัวโอ้ไม่รู้ตรงไหนมา อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโดด
วันเนี้ย
เฮีย
คุณยายสั่งปลา
โอ้ย เฮียโดนอยู่คนเดียวจริงๆอะ เฮ้ยมึงแบกปลาคนอื่นเขาตกมั่งก็ได้อะ ว้าว เราใหญ่เราใหญ่ ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ชากรไอ้เหี้ย ไอ้ชากรไอ้เหี้ย
เฮียปลาหลุดไปเนี่ย ปลาไปแล้ว หมดแล้ว ปลาอะไรวะ โอ้โหกูเหลาแน่นอนอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย วิ่งเข้าหาเลยครับ
ว้าว เป็นไง
โอ้โหอีกแล้วอะ
ไอ้เหี้ยมันไม่เกี่ยวสามทางวะ
มันเกี่ยวสามทางหลุดอีกแล้วครับท่าน
หน่อยเอออย่างนั้นเออเอาแม่งเข้าไปเออ
หลุด เบตนัทครับเบตนัทโอ้โหเบตนัทอีกแล้ว เออหลุดอีกแล้วเฮียโอ้โห ไอ้ไงเบตนัท เบตนัท เฮ้ย
เหี้ยโดนอีกแล้วโดนอยู่คนเดียวอะ ว้าว พวกเราเฮ้ย ยกเลยเออ
เฮ้ยกูได้ปลาแล้วกองยิงสมบแดงให้หน่อยครับ เขาเรียกว่าช่วงกอบโกรยครับตอนนั้น
น้ำมันกำลังน้ำมันเดินดีตรงนี้ ว้าว
ช่วงกอบโกยครับตอนนั้น นี่ฮะเบตนัทครับ ดูดิมันเกี่ยวแบบนี้เลยเบตนัทอะมันดีขนาดไหนเจ้าของแบรนด์อยู่นั่นฮะ เห็นเจ้าของแบรนด์นะฮะ เจ้าของแบรนด์อยู่นั่นครับเจ้าของแบรนด์นี่ฮะฝากไปด้วยฮะเบตนัท เรียบร้อย เรา
อยู่ปะ
อยู่ เบ็ดตานัดครับฝากไปด้วยนะฮะ เบ็ดตานัด เห็นจะจับให้เพื่อนเห็นดูชัดๆเลยนะฮะ เบ็ดตานัด แต่ว่าไม่ติดเบ็ดตานัดครับ มาติดสามทาง <laughs> มีแต่คนถากถางผมทั้งนั้นเลยวันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรชอบถากถางไอ้พวกเนี้ย <coughs>
เหี้ยสีไหนแม่งก็ไม่กินนะผมตกกันช่วงเนี้ย มองเนี่ย
โอ้ยสีสวยว่ะ สวยเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหสวยสวยเว้ย
มาเลยครับ โอ้โหจริงด้วยโอ้โห ถ่ายรูปให้หน่อย โอ้ย
เดี๋ยวมาโดน
เห็นที่ปุ๊บมาเลยครับ
เกยด้วย
โอ้โห ถ่ายรูปให้หน่อย
ตรง
แป๊บนึงนะผมไปเอาโทรศัพท์ก่อน
ลวดลายก็เล่นตัวท็อปดิ
ลมมันแรงครับพอได้ครับวันนี้
ผมยังยังลายเลยครับ
ไปฮะ เจอกันครับ
กระโหลกกะลามามากแล้ว